ไอ้นี่ ข้อที่หนึ่งเวลานั่ง ทำสมาธิ จิตฝ่ายหนึ่งอยู่ที่พุทโธ แต่ทำไมมีอีกฝ่ายหนึ่งถึงไปคิดเรื่องอื่นได้ เอออันนี้นี่ ถามเออมีเหตุผลแต่ว่าผู้ถามเนี่ยไม่ละเอียดพอ นะ เราลองสังเกตดูนะ เนี่ยเวลานั่งทำสมาธิจิตฝ่ายหนึ่งอยู่ที่พุทโธแต่ทำไมอีกฝ่ายหนึ่ง ถึงไปคิดถึงเรื่องอื่นได้ เราสังเกตดูมันไม่ใช่ฝ่ายอื่นหรอกมันฝ่ายเดียวกันนั่นแหละ ถ้าหากจิตอยู่กับพุทโธ มันจะไปที่อื่นไม่ได้เลย ขณะที่มันไปพุทโธไปที่อื่นแล้วมันหลุดจากพุทโธแล้ว เพราะจิตมีฝ่ายเดียวจะมีอะไรพร้อมกันสองไม่ได้ เพราะนั้นเราสังเกตดู สังเกตดูความรู้สึกของเราเอง ในขณะที่เราไปรู้สึกคิดปรุงแต่งเรื่องอื่นมันไม่มีพุทโธอยู่แล้ว ถ้าจิตมันแนบแน่นอยู่กับพุทโธมันจะไม่มีฝ่ายอื่นเลย เพราะจิตนั้นมีอยู่ฝ่ายเดียว เนี่ยอันนี้ให้เข้าใจด้วยนะ มันไปไม่ได้หรอกถ้าอยู่กับพุทโธ ไอ้ที่มันไปเพราะมันหลุดจากพุทโธแล้ว อารมณ์ความนึกคิดปรุงแต่งอันอื่นเนี่ย เราจะเปรียบเทียบง่ายๆนะเหมือนกระแสน้ำ กระแสน้ำในแม่น้ำมันจะไหลไหลเชี่ยวขนาดไหนก็ตามนะ เรามัดเรือไว้กับเสา เรามัดเรือไว้กับเสาตราบใดก็ตามถ้าเชือกไม่หลุด กระแสน้ำจะเชี่ยวขนาดไหนก็ตามเรือนี้จะไม่ลอยไปตามกระแสน้ำเลย แต่ถ้าเรือเรือลอยไปตามกระแสน้ำแสดงว่าเรือนั้นหลุดจากเสาแล้ว มันจึงลอยไปตามกระแสน้ำได้ แต่ถ้าเรือไม่หลุดจากเสานี้มันจะลอยไปตามกระแสน้ำไม่ได้เลย พุทโธนั้นเหมือนเปรียบเหมือนกับหลักเหมือนกับเสา นะ เรือนั่นก็คือจิต กระแสน้ำก็คือเรื่องราวอารมณ์ความนึกคิดปรุงแต่ง เชือกก็คือสติ สติที่มัดจิตอยู่กับเสาคือพุทโธพุทโธเนี่ย สติไม่หลุดเนี่ย ไม่หลุดมันก็มัด จิตอยู่กับพุทโธแนบแน่นอยู่กับพุทโธ เมื่อแนบแน่นอยู่กับพุทโธแล้วจิตนี้จะไหลไปตามอารมณ์ความนึกคิดปรุงแต่งอื่นไม่ได้ที่จิตไหลไปตามอารมณ์ความนึกคิดปรุงแต่งอันอื่นแสดงว่า สติมันขาดจิตจึงหลุดออกจากเสาคือพุทโธ มันจึงไปตามอารมณ์เรื่องราวอันนั้นได้ เพราะฉะนั้นไอ้ข้อนี้เนี่ยให้เข้าใจไว้ด้วยว่ามันมีฝ่ายเดียวมันไม่ใช่สองฝ่ายหรอก ในขณะที่เรามีพุทโธแล้วมันจะมีอีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาแบบนั้นเป็นไปไม่ได้ มันเราหลุดจากพุทโธแล้วมันจะมีอีกฝ่ายหนึ่งดึงไปแล้ว คือฝ่ายเดียวกันนั่นแหละมันไปนู่น เข้าใจนะข้อนี้